สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดครับพาทุกท่านมาที่ จังหวัดชัยนาทนะครับ มาพบกับคุณสิทธิชัยลื่นพักแดงครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะพามาดูช่วงที่เราเว้นว่างจากการทำนานะครับ ฤดูกาลที่ไม่มีน้ำนะฮะเราจะทำยังไงให้ดินเราดี เตรียมความพร้อมในการที่จะทำนารอบนาปี หรือที่เรียกว่า single crop เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพดินนะฮะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูถึงของการปลูกปอเทือง ที่เห็นอยู่นี้คือปอเทืองอายุนี้ สิบหก วันนะครับ ซึ่ง ได้น้ำฝนมาช่วยเมื่อเร็วๆนี้ครับปอเทืองก็คือมีประโยชน์ยังไงเป็นปุ๋ยพืชสดของเรานะฮะช่วยช่วยตรึงไนโตรเจนให้กับดิน จากสังเกตเนี่ยเราก็จะมีตอซังข้าวเก่าที่เราไม่ได้มีการเผาปล่อยให้มันเป็นอินทรีย์วัตถุในแปลงนา อันนี้มาดูว่าปอเทืองเนี่ยต้นของมันมันให้ประโยชน์อะไรกับเรายังไงนะครับ ผมผมจะให้ดูระบบราก ถ้าถ้ามองดูครับเราจะเห็นว่าลำมันจะมีปมนี่ใช่ครับ ตัวนี้จะเรื่องของตรึงไนโตรเจนนะครับ ปุ๋ยยูเรียที่เราใช้เนี่ยแน่นอนเราจะได้จากปุ๋ยพืชสดพวกนี้ อีก หนึ่งเดือนนะครับ เราก็จะทำการไถกบณเวลานั้นเนี่ยปอเทืองเนี่ยจะออกดอกนะครับ ออกดอกอุดมสมบูรณ์มีความสวยงามให้กับทุ่งนาเรานะครับ ใช้ประโยชน์ได้หลาย ๆ อย่าง ให้เกิดความเพลิดเพลินมาถ่ายรูปมาเที่ยวมาชมได้ และประโยชน์ของปอเทืองเราจะไถกบณเวลานั้นเพิ่มเพิ่ม อินทรีย์วัตถุในดินให้กับต้นข้าวของเรา นี่คืออีกหนึ่งขั้นตอนของการที่เราปลูกข้าวอินทรีย์นะครับ เราก็มาเป็นข้าวดีไลท์ของของของเราทุกวันนี้นะครับ เป็นเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ